สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่าน ทุกหม่องซุบ่อน ช่องสาว จ่อยคือเก่าพี่น้อง อยู่ห้วยปลาแดกคือเก่าพี่น้อง มาเลาะเบิ่ง ว่ามาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเขา แต่มันบ่ได้ เฮาก็สิหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง เจอเห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขาวอยู่ห้วย หมุนกอดอกไม้พี่น้อง หาส่องเบิ่ง น้ำหลายๆ แต่น้ำ ไม้ก็บ่มีเนาะ ให้ว่า ซุ่มๆ เด้อพี่น้อง ซุ่มบ่เอา แล้วแต่เนื้อยังบ่พอพี่น้อง มาพ้อเห็ดปวกพี่น้อง มีแต่หมอเคลียร์เนาะ ทางนั้นห้วยปลาแดก ทางนั้นมันเป็นห้วยพี่น้อง เมื่อยตาหาเลยเว้ย นะ มีแต่แนงพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเอาเนาะ ก็หาก่อน หักสุบเนาะพี่น้อง เมื่อยเสาะแล้วเว้ย แห้งกะล่มพี่น้อง ฝนยาตก ทั้งลมมัน ไผมาเอาเนาะนี่ ส่องก็บ่เห็น บ่พ้อหน่อไม้ก็ได้ แต่เขี่ยหาเห็ดก็บ่พ้อพี่น้อง บ่เจอ เห็ดก็บ่เห็น หน่อไม้ก็บ่เห็น โอ้ย <coughs> เราลงใต้พี่น้อง เจ้าสิพ้อเห็ดปวกบ่เจอ บ่เห็นเลย น้ำ ตัวหน่อไม้มันอึดเด้อพี่น้องเอ้ย หากซุ่มหรือหากบ่มี บ่พ้อเลย บ่เจอ ปาโธ่ เห็นใหญ่ๆ เข้า บ่พ้อพี่น้องเอ้ย แต่เฮาเลาะลงใต้พี่น้อง เลาะอยู่ห้วยปลาแดกพี่น้องเอ้ย แต่มันบ่อยากมีเนาะ นำหน้านะคือหลายแท้ ยุง บ่เจอเลย จะเขี่ยเห็ดปวกหน่อยเนาะ โอ้ ป้าพี่น้องเอ้ย โอ้ มันดูเขาเขี่ยแปะแตนเบิด ปลาข้างในอยู่ดูพี่น้อง ข้างในบ่เห็ดปวก มันก็ดับเลยเนาะ เคลียร์หมดว่ะ แปดแตนเบิดพุ้น บ่เห็นพี่น้องเอ้ย แปดแตนเบิดทั้งโพนเขาเอา จะมันออกจากก็บ่ทันเขาเนี่ย บ่เจอพี่น้อง เคลียร์ก็สมออยู่เว้ย มันก็สิได้ หมูแดงบ่นะ เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่ห้วยปลาแดกคือเก่าเด้อพี่น้อง เสียงนกกดฮ้อง หน่อแหน่ก็บ่มีเนาะ ส่องคักแน่พุ้น ส่องเด้อพี่น้อง พุ้น เสียงอีหยัง แหนงก็บ่มี หน่อก็บ่มีพี่น้อง อึดเนาะ หน่อไม้ก็นะ อุ้ย กอไม้กลนไป ปลาบ่อนพี่น้อง ว้าย ลูกปลาค่อพี่น้อง ซุ่มแฮงเนาะ ว่าน้ำสร้างได้ในวางนี่แหละ แต่ประมาณ 2 ปีนี่แหละ นี่แหละบ่อน้ำสร้าง พี่น้อง พี่น้อง ลูกปลาค่อ ลูกปลาค่อ ปลา มีรถแม่พี่น้อง ลูกปลาค่อ มีลูกแม่ลูกปลาค่อพี่น้อง <coughs> แบบมันอยู่แถวห้วยเนาะ มีแต่ลูกปลาค่อ ปลาซิวคือหลายแท้ ไหนบ่ ตัวลูกปลาค่อ ตัวปลาซิวพี่น้อง ปลาซิวคือตัวใหญ่ๆ เนาะ อยู่ห้วยนี่ ห้วยปลาแดกคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ปลา ลูกปลาค่อก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็มีได้ พี่น้อง เจอหน่อไม้พี่น้อง โอ้ย ปลาลูพี่น้อง อะไรปลาก็เห็นอยู่ เออ กอหน่อไม้ กอหน่อไม้กลนพี่น้อง มันรูปปลาค่อมันตื่นคนพี่น้อง เดี๋ยวหันย่างมา แบบมันเห็นนะ โอ้ พี่น้อง หน่อไม้อันนั้นเด้นะ หน่อนะ เล็บปลาก็เห็นเซย ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาว จ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี